สวัสดีครับผมโหนพันพยากรณ์ครับวันนี้จะมาไขดวงชะตาราศีในช่วงสัปดาห์นี้ดวงแป้ก หาเงินได้แต่ทำไมเงินหายไปไหนหมดวะเหมือนเงินเหมือนเงินอันตรธานไปเลยนะฮะได้แก่ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หรือท่านที่ลัคนาสถิตที่ราศีพฤษภ จริงๆคลิปนี้ผมกะจะทำนายราศีพิจิกนะฮะ <laughs> แต่ยังมีมีมีลูกศิษย์ลูกหามาบ่นนะพิจิกทุกเดือนพิจิกสัปดาห์ละสองครั้งนะมันเลยเลยเปลี่ยนพฤษภบ้างนะ <laughs> จริงๆไม่ได้หรอกคือมันมีสาเหตุครับคือพิจิกเนี่ยพระอังคารมันเล็งนะฮะแต่ถ้าเกิดมาดูจริงๆปั๊บเนี่ยตรงข้ามพิจิกคือพฤษภนะฮะฉะนั้นปั๊บพิจิกพระอังคารเล็งก็จริงแต่พฤษภนี่พระอังคารปะทะชนนะเรียกว่าไม่ได้เล็งอะแต่ว่าโดนโดนยันหน้าแล้วฉะนั้นว่าจุดนี้ปั๊บเนี่ยอุบัติเหตุมาครบนะพระอังคารเทวดานะเทวดานักสู้เทวดาขุนพลเทวดาแห่งการอุบัติเหตุนะฮะแต่ที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยมันผ่านไปแล้ว นะเพราะพระอังคารท่านตอนนี้ย้ายจากลัคนาท่านไปที่เรียบร้อยนะฮะฉะนั้นปั๊บมาเลยขอหยิบพูดในสองราศีเนี่ยแอนที่ฟังอยู่เนี่ยพิจิกฟังก็ได้พฤษภฟังก็ได้นะมันใกล้กันไม่มีปัญหาอะไรนะอย่าทายดีๆบ้างทายแย่มาตลอดนะฮะเอ้าต้นสัปดาห์นี้นะมีอะไรที่ท้อนะบอกเลยนะครับผมบาดเจ็บมาหลายเรื่องทุเลาแล้วไม่มีปัญหาแล้วเพราะดาวประจำตัวท่านอย่างดาวพระศุกร์ตอนนี้เข้าอยู่เรือนลาภะเรียบร้อยไม่มีอะไรมากวนใจมีอะไรมาทำให้มันขุ่นไม่มีอะไรทำให้รู้สึกว่าเครียดการงานยังพอการเงินยังพอหาเงินได้นะฮะติดบ้างนะฮะตรงที่ว่าคนรอบข้างหรือทำอะไรรู้สึกว่ามันดึงเชงให้ท่านอดทนไปก่อนแต่โดยองค์รวมสภาพคล่องทางการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคราวนี้ปัญหาจริงๆของคุณคืออย่างที่ว่าฮะการเงินดีไม่กี่ทายไปแล้วการงานพอได้เก็บตังค์ไม่ได้อย่างรุนแรงให้ท่านดูในรูปท่านจะเห็นว่าพระจันทร์และพระพุทธท่านเกาะกลุ่มตัวท่านแหงอยู่แล้วพระจันทร์คู่พระพุทธเรียกว่าช่วยกันจ่าย <laughs> ช่างซื้อช่างซื้อนู่นซื้อนี่หยิบนู่นหยิบนี่ยับเยินนะเผลอๆนี่พูดเป็นเล่นนะเผลอๆไม่เหลือแดกนะฮะเดือนนี้อาจจะ ชักหน้าไปถึงหลังนะฮะคือไม่คิดจะเก็บเป็นเงินก้อนนะหรือท่านอาจจะเก็บได้ก้อนหนึ่งแล้วไอ้ห่ารถพังซะงั้นบ้านพังเมียป่วยพ่อเจ็บหมาตายมีเหตุดึงเงินให้ท่านออกไปใช้อีกแล้วตลอดนะฉะนั้นไอ้สถานการณ์เนี่ยจะเป็นอย่างเข้มข้นในช่วงสัปดาห์นี้ฉะนั้นวิธีแก้เคล็ดนะครับเมื่อรู้ว่ากูต้องจ่ายแล้วใช่ไหมได้จ่ายเลยฮะทำบุญล่วงหน้าไปเลยฮะถือว่าถือได้จ่ายแล้วงั้นงั้นงั้นต้องจ่ายทีสร้างกุศลก็เลยไม่ต้องเน้นเยอะ ไม่ต้องเน้นก้อนเอาแบบเบาๆเล็กๆไม่เน้นปริมาณแต่กูเน้นความถี่นะฮะคือให้แบบมันถ้าเอาเป็นตุ้มก้อนมันไม่ได้ไรหรอกเหมือนเราโยนก้อนหินก้อนใหญ่ลงน้ำตุ้มกระแสน้ำมันอาจจะกระเพื่อมแต่ถ้าโยนอย่างต่อเนื่องก้อนเล็กโยนตลอดตลอดตลอดเนี่ยคือการเปลี่ยนกระแสดาวนะฮะวันนี้ให้ทำบุญนะฮะแล้ววันดีที่แนะนำให้ทำบุญประจำสัปดาห์นี้มีสองวันได้แก่อังคารที่สามสิบพฤษภาคมนะหลังเวลาบ่ายโมงครึ่งได้ตลอดทั้งวันแต่ต้องหลังบ่ายโมงครึ่งนะวันศุกร์ที่สองมิถุนายนหลังเก้าโมงครึ่งทำได้เลยสองวันเนี่ยทำบุญสังฆทานบวชเลยก็ได้หรือว่ามาว่าไปนอนในวัดอะไรก็ได้ที่เป็นบุญใหญ่สองวันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะฮะหรือว่าอาจจะปล่อยปลาได้ก็ดีคือเอาไปว่าทำเยอะๆเลยในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าฟ้าเปิดนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ไม่มีอะไรมากแล้วครับยังไงก็สู้ๆอย่าไปท้อ